แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับกอนซาโล รามอส กองหน้าฟอร์มร้อนแรงจากเบนฟิก้า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องการปาดหน้าเชลซีในการคว้าตัวกอนซาโล รามอส กองหน้าของเบนฟิก้าในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้ติดตามฟอร์มของดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสมาตั้งแต่ช่วงศึกฟุตบอลโลก 2022 และล่าสุดมีรายงานว่าได้มีการติดต่อกับเอเย่นต์ของเขาอย่างฮอร์เก้ เมนเดสในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และเป็นที่ทราบกันว่าผู้จัดการทีมอย่างเอริก เทนฮากเพิ่งปล่อยตัวดาวเตะอย่างคริสเตียโน โรนัลโดออกไป และการมาของวูดเวสฮอสที่ยืมตัวมานั้น ณ ตอนนี้เขายังไม่สามารถทำประตูได้เลย และคาดกันว่าเขาไม่น่าจะได้รับการเซ็นสัญญาแบบถาวรกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด อีกทั้งในช่วงนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องพึ่งพาการทำประตูของมาคัส แรชฟอร์ดอยู่คนเดียว ซึ่งเขาเองก็ไม่ใช่ผู้เล่นหน้าเป้าแต่อย่างใด และถนัดออกไปเป็นปีกซะมากกว่า และตัวละครลับอย่างกอนซาโล รามอสก็เป็นที่สนใจของยูไนเต็ดอยู่ในขณะนี้ ด้วยฟอร์มที่สุดพีคกับเบนฟิก้า ซึ่งเขาทำไปแล้ว 15 ประตูจากการเล่น 19 นัด และเขายังเป็นผู้เล่นคนเดียวที่สามารถทำแฮตทริกได้ในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ผ่านมา และด้วยมาตรฐานผู้เล่นที่มาจากลีกโปรตุเกสเข้ามาประสบความสำเร็จอย่างมากมายในพรีเมียร์ลีก เชื่อกันว่าศักยภาพของรามอสก็น่าจะดีพอที่จะประสบความสำเร็จได้ในศึกพรีเมียร์ลีกกับทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ใช่ทีมเดียวที่ต้องการตัวของรามอส แถมยังมีเชลซีคู่แข่งคนสำคัญที่จะพยายามเซ็นสัญญากับดาวเตะรายนี้ด้วยเช่นกัน สำหรับแมนยูไนเต็ดแล้วในรายของแฮร์รี่ เคนยังคงเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพของเทนฮากและยังมีวิกเตอร์ โอเซมเฮนอยู่ในลิสต์รายชื่อของเขา แต่ด้วยทั้งท็อตแนมฮอตสเปอร์และนาโปลีต่างก็ต้องการราคาที่เหมาะสมกับความเป็นซูเปอร์สตาร์ของสองนักเตะนี้ และรายละเอียดของสัญญาน่าจะมีมูลค่าค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับรามอสซึ่งเป็นเพียงดาวรุ่งที่มีอายุเพียง 21 ปีเท่านั้น แถมกอนซาโล รามอสยังมีอายุน้อยกว่าทั้งแฮร์รี่ เคนและวิกเตอร์ โอซิมเฮน อย่างไรก็ตาม ค่าตัวของรามอสคงไม่ใช่ถูกๆอย่างแน่นอน ซึ่งรายงานระบุว่าทางเบนฟิก้าได้กำหนดราคาไว้ที่ 89 ล้านปอนด์ โดยกองหน้ารายนี้มีสัญญากับเบนฟิก้าถึงปี 2026 ซึ่งเราต้องมาลุ้นกันว่านักเตะดาวรุ่งจากโปรตุเกสรายนี้จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดได้หรือไม่ ต้องมาติดตามกันครับ